สวัสดีครับ คุณครู ChinJang นะ วันนี้ในวิชาคณิตศาสตร์ของเรา เรามาพบกันในหัวข้อเรื่อง การบวกเลขแบบมีทด การบวกคืออะไร ทำอย่างไร ทดแบบไหน เราไปรับชมได้เลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับทุกคน เรามาทบทวนความรู้เรื่องการบวกกันก่อน การบวกคืออะไร ทำอย่างไร เราไปทบทวนกันก่อนเลยครับ
สวัสดีค่ะพี่เต่าทอง กำลังทำอะไรอยู่คะ
พี่กำลังฝึกทำการบวกจำนวนสองจำนวนที่มีผลบวกไม่เกินหนึ่งแสน แต่ตอนนี้กำลังสงสัยการบวกจำนวนสองจำนวนที่มีผลบวกไม่เกินหนึ่งแสนอยู่ครับ
ถ้าอย่างนั้นผีเสื้อจะอธิบายให้พี่เต่าทองฟังเองค่ะ แต่ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับการบวกจำนวนสองจำนวน ที่มีผลบวกไม่เกินหนึ่งแสนกันก่อนดีกว่าค่ะ
ช่วงนี้ชี้แนะ
การบวกจำนวนสองจำนวนที่มีผลบวกไม่เกินหนึ่งแสน คือการหาผลบวกของจำนวนสองจำนวน ให้นำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาบวกกัน ถ้าผลบวกของจำนวนในหลักใดครบสิบ ให้ทดจำนวนที่ครบสิบไปรวมกับจำนวนที่อยู่ในหลักถัดไปทางซ้ายมือ เมื่อทราบแล้วว่าการบวกจำนวนสองจำนวนที่มีผลบวกไม่เกินหนึ่งแสนคืออะไร
การบวกเลขแบบมีทดนะครับ การบวกจำนวนหลายหลักที่มีการทด คุณครูขอเริ่มจากโจทย์ปัญหาง่ายๆก่อนนะ บ้านหลังหนึ่งราคา สองล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท บ้านหลังที่สองราคามากกว่าบ้านหลังแรก สี่แสนสามหมื่นหกพัน บาท บ้านหลังที่สองราคากี่บาท เห็นไหม keyword คือมากกว่า แสดงว่าประโยคสัญลักษณ์ของเราก็คือ นำมาบวกกันหรือรวมกันนั่นเอง อ่ะ เราจะนำ สองล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพัน บวกกับ สี่แสนสามหมื่นหกพัน โอเคไหม อ่า ครูขออนุญาตบวกโดยใช้ลูกคิดก่อนนะ อ่า เริ่มจากตั้งบวกโดยการนำ สองล้านเจ็ดแสน นี่ สี่หมื่น ห้าพัน อ่า ตั้งแบบนี้แล้วใช่ไหม จากนั้นวิธีการรวมเราต้องรวมจากหลักหน่วย เราจะนำสี่พันสาม เอ้ย ขอโทษครับ สี่แสนสามหมื่นหกพัน มาเพิ่มใส่ในลูกคิดของเรา การที่เราจะเพิ่มได้เราต้องเพิ่มหลักหน่วยก่อนนะ ถ้าเราเพิ่มหลักหน่วย เฮ้ย หลักหน่วยของมันเป็นศูนย์ เพิ่มไหม ไม่เพิ่มนะครับ หลักสิบ ศูนย์เหมือนกัน ก็ไม่เพิ่ม หลักร้อย นี่หลักร้อยของมันก็เป็นศูนย์ ก็ไม่เพิ่มเหมือนกัน แต่หลักพันเป็นเลขหกอะครับ หลักพันเป็นเลขหกเราต้องเพิ่มนะ อ่า เติมลูกคิดในหลักพันหกลูก อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ปรากฏว่ารวมกันแล้วเป็น สิบเอ็ด ลูกแน่ ซึ่งลูกคิดจะอยู่ในแต่ละแท่งเนี่ยไม่เกิน สิบ ลูกถูกไหม เพราะฉะนั้นเราต้องนำออกมา สิบ ชิ้นเพื่อแปลงร่างมันเป็นหลัก หมื่นนะครับ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ แปลงร่างมันเป็นหลักหมื่นหนึ่งชิ้นก็เอามาใส่หลักหมื่น หนึ่งชิ้นนั่นเอง อ่า จากนั้นครับมาดูที่หลักหมื่นเลขสามที่เราต้องเพิ่มขึ้นไปใช่ไหม นี่เลขสามที่เราต้องเพิ่มขึ้นไปก็เพิ่มไปเลยสามชิ้น หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมครับ รวมกันจะได้แปด แสดงว่าไม่ได้เปลี่ยนร่างนะ เพราะมันไม่เกินสิบ ต่อไปหลักแสน หลักแสนของเราเพิ่มไปสี่ลูกนะครับ ก็จะได้เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ปรากฏว่ามันเป็นยังไงเอ่ย มันรวมกันแล้วได้สิบเอ็ดลูก มันเกินอีกแล้ว ก็นำออกไปสิบลูกเหมือนเดิม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วเปลี่ยนไปใส่ในหลักล้านหนึ่งลูกนะ เพราะว่าสิบแสนคือหนึ่งล้านนั่นเอง อ่า นี่ อ่า รวมจำนวนลูกคิดในแต่ละหลักนะ หลักหน่วยเป็นเลข ศูนย์ หลักสิบก็ ศูนย์ หลักร้อยก็ ศูนย์ หลักพันเป็น หนึ่ง ครับ อ่า หลักหมื่น แปด นะ หลักแสนก็เป็น หนึ่ง อ่า แล้วก็หลักล้านก็จะเป็น สาม ครับผม อ่า แสดงว่าจากลูกคิดที่เราเห็นเนี่ย คำตอบของมันคือ สามล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน นั่นเอง อ่า ต่อไปนะครับ อ่า คุณครูจะแสดงการบวกครับ ที่เราเคยตั้งบวกกันนะ มาตั้งบวกกันนะ เริ่มจาก สองล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพัน รวมกับ สี่แสนสามหมื่นหกพัน โอเคไหมเอ่ย อ่ะ รวมเรารวมทีละหน่วยนะ ไปรวมหน่วยของหลักหน่วยก่อนนะ อ่ะ หลักหน่วยคือ ศูนย์บวกศูนย์เป็น ศูนย์ อ่า หลักสิบ ศูนย์บวกศูนย์ก็เป็น ศูนย์ อ่า หลักร้อย หลักร้อยคืออะไร ศูนย์บวกศูนย์ก็เป็น ศูนย์ หลักพัน ห้าบวกหกเป็น สิบเอ็ด แสดงว่าเราต้องใส่ หนึ่งทด หนึ่ง หนึ่งที่ทดคือ หนึ่งที่อยู่ในหลักสิบ เลข สิบเอ็ด มันจะมีเลขสองตัวครับ เลขหนึ่งที่อยู่ในหลักหน่วย อันนี้เอาไว้ด้านล่าง เลขหนึ่งที่อยู่ในหลักสิบ เอาไว้ด้านบนคือตัวทดของเรานั่นเอง อ่ะ จากนั้นครับ สี่บวกสาม แล้วก็บวกกับตัวทดด้วยนะ รวมกันเป็น แปด ครับ อันนี้ไม่มีตัวทดนะ ต่อไป เจ็ดบวกสี่ เป็น อ่า สิบเอ็ด ครับ ใส่หนึ่งทด หนึ่ง อ่ะ สุดท้ายหลักล้านของเรา สอง รวมกับ หนึ่ง ก็จะได้เป็น สาม ครับ อ่า เราจึงตอบได้ว่าบ้านหลังที่สองราคา สามล้าน หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน บาทนั่นเอง อ่า การบวกทำได้โดยนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมารวมกันครับ ถ้าถ้าผลบวกในหลักใดเป็นจำนวนสองหลักหรือเกินสิบไปแล้ว จะเกิดอะไรขึ้น มันจะมีตัวทดให้ทดจำนวนที่เป็นหลักสิบเนี่ยในหลักทางซ้ายมือ อย่างเช่น เราบวกในหลักพัน อ่า อย่างเช่นตัวอย่างนี้เราบวกในหลักพัน เรารวมกันได้เป็น สิบเอ็ด อ่า ก็ใส่หนึ่งในหลักหน่วยตรงนี้ หลักทางซ้ายมือก็คือหลักหมื่น เอาหนึ่งไปทดตรงนี้ครับ แล้วจึงหาผลรวมในหลักถัดไปก็คือหลักหมื่นนั่นเอง ซึ่งในการหาผลรวมในหลักถัดไปเนี่ยต้องรวมหนึ่งที่เราทดด้วยนะ อ่า ต่อไปครับตัวอย่างที่สอง ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด บวก เจ็ดหมื่นแปดพันสี่ร้อยหกสิบแปด นะครับ อ่า ตั้งตัวตั้งก่อน ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด ตั้ง รวมกับ เจ็ดหมื่นแปดพันสี่ร้อยหกสิบแปด นะครับ <coughs> อ่าบวกจากหลักไหนเอ่ยนักเรียน อ่า หลักหน่วยนะครับ อ่าแปดบวกแปดเป็น สิบหก ใส่หก เห็นไหมหลักหน่วยก็คือใส่ลงไปก่อน ตัวทดคือหลักสิบก็คือเลขหนึ่งนั่นเอง และสี่บวกหกบวกหนึ่งกลายเป็น สิบเอ็ด นะครับ ก็ใส่หนึ่งทดหนึ่ง อ่า ต่อไปครับเจ็ดบวกสี่บวกหนึ่งเป็น สิบสอง ใส่สองทดหนึ่ง ต่อนะ หลักพัน เก้าบวกแปดบวกหนึ่งกลายเป็น สิบแปด นะครับ อ่า ใส่แปดทดหนึ่งนั่นเอง ต่อไปนะห้าบวกเจ็ดบวกหนึ่ง ห้าบวกเจ็ดบวกหนึ่งกลายเป็น สิบสาม ครับผม ใส่ลงไปเลย เพราะฉะนั้นตอบ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันสองร้อยสิบหก นะครับ อืม อ่ะ ตัวอย่าง ตัวอย่างสุดท้ายครับ <coughs> สี่ล้านหก แสนห้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บวกกับ เก้าแสนห้าหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบสี่ นะครับ อ่า เริ่มด้วยเอา สี่ล้านตั้งนะ สี่ล้าน หกแสนห้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตั้ง รวมกับ เก้าแสนห้าหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบสี่ อ่า เราต้องรวมในหลักหน่วยก่อนนะครับ ซึ่ง ห้า บวก สี่ เท่ากับ เก้า ต่อไปนะ หลักสิบ สอง บวก ห้า เป็น อ่า เจ็ด ครับ ไม่มีตัวทดนะ หก บวก หนึ่ง เป็น เจ็ด นะครับ แปด บวก แปด เป็น สิบหก สิบหก ใส่หก เห็นไหม หก อยู่หลัก หน่วยใส่หกทด หนึ่ง ในหลักถัดไปก็คือหลักหมื่น ต่อไปครับ หลักหมื่นนำมารวมกัน ห้า บวก ห้า บวก หนึ่ง กลายเป็น สิบเอ็ด ใส่หนึ่งทด หนึ่ง และสุดท้ายครับ หก บวก เก้า บวก หนึ่ง ก็จะเป็น สิบหก ใส่หกทด หนึ่ง อ่า หลักล้าน สี่ บวก หนึ่ง เป็น ห้า นะครับ นี่เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ ห้าล้านหกแสนหนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า ครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียน คุณครูหวังว่าพวกเราจะมีความสุขกับการเรียนวันนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ